หิวตอนดึกบ่อยๆ คืออะไร พามารู้จัก Night Eating Syndrome ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ หิวตอนดึกบ่อยๆ คืออะไร ถ้าคุณเคยมีปัญหากับการหิวตอนดึกและต้องลุกไปเปิดตู้เย็นเพื่อหาของกินในช่วงดึกๆ หรือสั่งของกินมาทุกคืนคุณอาจจะมี Night Eating Syndrome ซึ่งเป็นภาวะทางการกินอาหารที่ทำให้คุณหิวตอนดึกและถ้าหากไม่กินก็จะนอนไม่หลับได้ แต่คุณรู้ไหมว่าภาวะนี้ไม่ใช่เพียงแต่การหิวตอนดึกที่ปกติ แต่เป็นสัญญาณของปัญหาทางสุขภาพที่สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณได้อย่างรุนแรงวันนี้ เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Night Eating Syndrome ว่าเกิดจากอะไร และมีผลกระทบอย่างไรทั้งๆที่มันเป็นภาวะที่หลายคนต้องเผชิญกัน Night Eating Syndrome คืออะไร Night Eating Syndrome หรือโรคกินตอนกลางคืนเป็นภาวะทางการกินอาหารที่ทำให้ผู้ป่วยไม่อยากอาหารตอนเช้า แต่จะรู้สึกหิวในช่วงเย็นและตอนกลางคืน ถ้ามีความรุนแรงจะทำให้ต้องลุกมาหาของกินมากกว่า สาม ครั้งต่อคืน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างรุนแรง Night Eating Syndrome เกิดจากอะไร Night Eating Syndrome เกิดจากความเครียดกังวลและพฤติกรรมการกินอาหารมื้อดึกบ่อยๆ จนกลายเป็นนิสัย ซึ่งทำให้เกิดภาวะกินตอนดึกได้โดยไม่รู้ตัว ผลกระทบจาก Night Eating Syndrome Night Eating Syndrome จะทำให้คุณต้องกินอาหารตอนดึกบ่อยๆ และการกินอาหารตอนดึกในระยะยาวจะส่งผลให้เกิดผลกระทบต่างๆ เช่นโรคอ้วนท้องอืดท้องเฟ้อโรคกระเพาะ และคุณภาพการนอนแย่ลงทำให้ประสิทธิภาพของสมองลดลงด้วย แนวทางการแก้ Night Eating Syndrome สำหรับการแก้ไข Night Eating Syndrome สามารถทำได้โดยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตอาจต้องเข้าปรึกษาแพทย์ที่มีประสบการณ์เพื่อปรับความคิดและลดความเครียดปรึกษานักโภชนาการเพื่อปรับพฤติกรรมการกิน หรือในบางกรณีแพทย์อาจแนะนำให้รักษาด้วยฮอร์โมนขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแพทย์แต่ละคน หิวตอนดึกกินอะไรได้บ้าง หลังจากที่เราได้รู้จักกับ Night Eating Syndrome กันแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าการกินอาหารตอนดึกบ่อยๆ จะทำให้พฤติกรรมการกินเปลี่ยนไปจนเกิดผลเสียตามมาได้ ดังนั้นถ้าคุณต้องการกินอาหารตอนดึกก็อยากจะแนะนำให้เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์และมีแคลอรี่ไม่สูงเช่นไข่ต้ม นม น้ำเต้าหู้ ถั่ว ธัญพืชและผลไม้ต่างๆ Night Eating Syndrome เป็นปัญหาที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปได้ง่ายๆ เพราะคิดว่าแค่ หิวตอนดึก แต่ในความเป็นจริง ปัญหานี้สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความเครียดกังวล หรือพฤติกรรมการนอนที่ไม่สมดุลได้ ซึ่งหากปล่อยไว้ในระยะยาวจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมได้ ดังนั้นถ้าคุณรู้ตัวว่าเริ่มมีสัญญาณภาวะ Night Eating Syndrome ก็ควรเริ่มปรับพฤติกรรมการกินเพื่อแก้ปัญหาตั้งแต่เร็วๆนี้ คำแนะนำสำหรับคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองมีสัญญาณของ Night Eating Syndrome ก็ควรเริ่มปรับพฤติกรรมการกินและเข้าปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำ ลดความเครียดและรักษาความสุขของตัวเองด้วยการออกกำลังกายทำกิจกรรมที่ชอบ หรือพยายามเลี่ยงการกินอาหารตอนดึก กินอาหารที่มีประโยชน์และมีแคลอรี่ต่ำเพื่อปรับสมดุลการกินอาหาร ข้อมูลอ้างอิง ไทยรัฐ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ไลฟ์สไตล์ สแลช ไลฟ์ สแลช สองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด Prudential เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท พรูเดนเชียล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช คอฟ สแลช พรูเดนเชียล ขีด ที เอช สแลช ที เอช สแลช อาร์ติเคิล สแลช how ขีด to ขีด handle ขีด night ขีด hunger สแลช innews เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ติดตามเนื้อหาดีๆ Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อินนิวส์ ดอท โค ดอท ที เอช Twitter เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช อินนิวส์ YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช อินูซีน TikTok เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ทิกตอก ดอท คอม สแลช อินนิวส์ ไลน์ Official Account innews เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เพจ ดอท ไลน์ ดอท เอ็ม อี สแลช อินนิวส์